สวัสดีค่ะสวนแม่หมาวันนี้จะพามาแยกกล้ามะเขือนะคะ การปลูกมะเขือในสวนนะคะ จะไปซื้อต้นกล้ามะเขือจากร้านขายต้นไม้นะคะ ครั้งแรกที่ซื้อมา2ต้นนะคะ ต้นมะเขือรุ่นนี้จะเป็นต้นที่กล้าจากเมล็ดสุกนะคะ ลูกมะเขือที่สุกนะคะ เราจะนำไปแกะเมล็ดแล้วก็โรยใส่ในกระถางปลูกนะคะ กระถางนี้น่าจะงอกได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ มีใบจริงออกมาแล้วน่าจะประมาณ3อาทิตย์ค่ะ ดินที่ใช้แยกวันนี้นะคะ เราจะใช้ดินใบก้ามปูค่ะ วันนี้เราจะแยกทั้งต้นที่มีใบจริง แล้วก็มีแค่ใบเลี้ยงให้ดูนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นที่มีใบจริงแล้วนะคะ ดินกับรากจะติดมาด้วยกันนะคะ ก็คือการปลูกก็จะง่ายค่ะ ถ้าแยกกล้าบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชำนาญเองนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตาย ตอนนี้ทำคลิปตอนที่แดดจัดแล้วนะคะ ต้นก็จะเฉานิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะทำการแยกต้นกล้าที่มีแค่ใบเลี้ยงนะคะ ใช้ความระมัดระวังนิดนึงค่ะ การแยกกล้าที่มีแค่ใบเลี้ยงนะคะ เวลารดน้ำต้องใช้ฟอกกี้นะคะ ไม่งั้นต้นเขาจะกระทบกระเทือนนะคะ กว่าจะเพาะกว่าจะย้ายต้นกล้าไปดูแลจนแข็งแรงแล้วนำไปปลูกได้นะคะ จะใช้เวลาเกือบเดือนนะคะ ก็แนะนำว่าถ้าใครเริ่มปลูกแล้วยังไม่มีต้นกล้ามะเขือนะคะ ก็คือไปซื้อที่ร้านขายต้นไม้เลยค่ะ สะดวกดีค่ะ ต้นนี้จะเป็นกล้ามะเขือยาวนะคะ ก็เพาะจากลูกที่เก็บมาจากต้นแม่นะคะ ต้นแม่ก็คือเราซื้อมาจากร้านขายต้นไม้ แยกกล้าเสร็จนะคะ เราเอาเข้าที่ร่มแล้วก็ทำการรดน้ำ ดินที่ใช้นะคะ ย้ำว่าต้องเป็นดินที่ร่วนโปร่งนะคะ หลังจากเพาะกล้าเรียบร้อยนะคะ เราก็นำไปพักฟื้นจนให้ต้นแข็งแรงพอที่จะปลูกนะคะ ต่อไปจะเป็นการตัดตกแต่งกิ่งและใบของมะเขือ ให้ทรงพุ่มโปร่งลมโกรกนะคะ ลดปัญหาเพลี้ยแป้งเพลี้ยสีน้ำตาล แล้วก็โรคเชื้อราทางดินในต้นมะเขือนะคะ บางคนที่ยังไม่เคยตัดตกแต่งกิ่งทรงพุ่มต้นไม้หรือพืชผักนะคะ ให้เลือกกิ่งที่แก่จัดนะคะ กิ่งที่อยู่ด้านล่างออกก่อนนะคะ จะเป็นเทคนิคที่ใช้ได้ง่ายๆกับต้นไม้ทั่วไปนะคะ ถ้าเราปล่อยให้ทรงพุ่มของมะเขือหนาเกินไปนะคะ เขาจะต้องการอาหารมากนะคะ ผลผลิตที่ได้จะเป็นมะเขือที่ลูกเล็ก ไม่กรอบไม่หวานเนื้อด้านแข็งนะคะ การตัดตกแต่งกิ่งทรงพุ่มของมะเขือนะคะ เทคนิคก็คือพยายามให้เขาโปร่งโล่งมากที่สุดนะคะ หน้าฝนกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ โรคของมะเขืออีกอย่างก็คือโรคเชื้อราทางดินนะคะ จะทำให้มะเขือใบด่างเหลืองนะคะ แล้วบางทีอาจจะเหี่ยวเขียวยืนต้นตายได้นะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ จะนำขี้เถ้าถ่านนะคะ มาผสมกับน้ำแล้วก็เจือจางราดรดลงในดินนะคะ ป้องกันโรคเชื้อราค่ะ ส่วนหนอนที่เจาะกินผลอ่อนของมะเขือนะคะ จะใช้น้ำหมักยาเส้นฉีดพ่นนะคะ ถ้าใครอยากให้มะเขือนะคะ มีรสชาติหวานกรอบอร่อยนะคะ ก็ใช้ฮอร์โมนไข่หรือฮอร์โมนนมสดฉีดพ่นได้นะคะ เพลี้ยแป้งค่ะ เดี๋ยวต้องนำน้ำหมักมาฉีดไล่แล้วนะคะ หลังจากตัดตกแต่งกิ่งไปแล้วนะคะ มาดูทรงพุ่มค่ะ จะเห็นว่าทรงพุ่มด้านล่างของเขาโปร่งนะคะ แสงสามารถส่องถึงด้านล่างได้นะคะ ต่อไปจะเป็นการใส่ปุ๋ยต้นมะเขือนะคะ ต้นตัวอย่างของเราวันนี้เป็นต้นมะเขือยาวนะคะ อายุ 2 ปีแล้วค่ะ ต้นนี้เคยแห้งแล้วจะตายไปแล้วนะคะ เพิ่งมาให้น้ำได้ประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ ปุ๋ยที่ใช้จะเป็นปุ๋ยหมักนะคะ เราหมักขี้วัวกับแกลบอายุประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะ ก่อนการใส่ปุ๋ยนะคะ จะทำการพรวนดินนะคะ พรวนรอบๆโคนต้นนะคะ ให้ห่างจากโคนต้นนะคะ ระวังจะโดนรากเขานะคะ โรยปุ๋ยบางๆแล้วกลบโคนต้นด้วยฟางนะคะ วันนี้อาหารเย็นนะคะ เราจะเก็บมะเขือที่เหลือจากการตัดตกแต่งกิ่งนะคะ ไปทำซุปมะเขือเป็นเมนูอีสานนะคะ วันนี้ได้ทั้งงานได้ทั้งอาหารเย็นนะคะ เสร็จงานแล้วก็ต้องเก็บกวาดไปทิ้งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ